Zoom F8nPRO อันนี้ก็เฟิร์มแวร์เวอร์ชัน1.1.2 นะ สำหรับใครที่ไม่มี Panel Control ก็ดาวน์โหลดนี่ได้ชื่อว่า F8 Control นะครับ F8 Control ก็อันนี้ F8 Control ขึ้นมา เวลาเรา sync บลูทูธกันแล้วเนี่ย เราสามารถ Control แบบนี้ได้ นี่ Control ได้ เปิดเพิ่ม จากตรงนี้ได้ pan อะไรก็สั่งจากนี้ได้หมด นี่คือเมนูที่อยู่ตัวนี้นะครับ วิธีก็คือดาวน์โหลดชื่อไฟล์มาชื่อบลูทูธเข้าไปในเว็บไซต์นะครับ ชื่อเฟิร์มแวร์ หลังจากนั้นก็ Connect เข้ามือถือ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูจากเครื่องนี้ก็ได้นะครับ ผมดึงปิดออกนะครับ ใส่เข้าไปหลังจากที่ใส่เมนูบลูทูธเข้าไปแล้ว กด นี่ นะครับ power on นี่ F8 มันก็จะไม่เห็นถูกไหม มันจะไม่เห็น device เวอร์ชัน1.2 หลังจากเราติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ย เรากดปุ่มนี้ค้างไว้เมนูค้างไว้ แป๊บหนึ่งเนี่ยมันจะขึ้นว่าบลูทูธเราก็เปิดบลูทูธให้มัน นะครับ F8 Control yes หลังจากนั้นมือถือเราถ้ามีแอปพลิเคชันมันก็จะขึ้นมาละ นะครับ นี่ก็ Connect พอ Connect เสร็จเรียบร้อยเราก็สามารถ Control ทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้นะครับใน F8 ได้ แต่ก่อนที่จะ Connect เข้าตรงนี้ได้ เราต้องเอาโปรแกรม Bluetooth เนี่ยติดตั้งเข้าไปในตัวเครื่องก่อนนะครับ มาจากโรงงานปกติแล้วเนี่ย ตัวบลูทูธพวกนี้เนี่ยไม่มีมานะ วิธีติดตั้งนะครับ ข้ามไปต่อวิธีติดตั้ง Copy ไฟล์บลูทูธไปใส่ SD card แล้วใส่เข้าไปในช่อง1นะครับ นี่เราไปดูอีกตัวหนึ่งนะ ใส่เข้าไปที่ช่อง 1 SD card เข้าช่องแรกนะ ใครทำเป็นก็ไม่เป็นไรนะครับ ข้ามไป ใครไม่เป็นก็มาดูจากคลิปอันนี้ได้ ใครที่รู้แล้วก็ข้ามไป นี่ก็เปิดขึ้นมา หลังจากนั้นก็กดปุ่มเมนูค้างไว้ กดปุ่ม power on นะครับ ค้างไว้ power on ห้ามปล่อยนะ สองปุ่มนี้นะ เมนูกับ power on แล้วก็รอ เนี่ย ก็ติดตั้งบลูทูธเข้าไปก่อนนะครับ ติดตั้งบลูทูธเข้าไปก็กด yes complete แล้วก็ปิดเครื่อง เสร็จเรียบร้อย นะครับ ปิดเครื่อง power off power off เสร็จหลังจากนั้นก็ power on เครื่อง เวลาจะใช้บลูทูธก็แค่กดปุ่มเมนูค้างไว้ที่ผมทำให้ดูตอนแรกเมื่อกี้นะครับ พอเรากดเมนูให้ค้างไว้เนี่ย เครื่องที่มันมีบลูทูธ on อยู่เนี่ย มันก็จะเห็นทันที กดเมนูนี้ค้างไว้ แล้วก็เลื่อนไปที่ yes yes นะครับ yes F8 Control มันก็จะขึ้นมาเลย เนี่ยขึ้นมาแล้ว นะครับ นั้นมันสามารถเปลี่ยนเครื่องได้โดยไม่ต้องไปวิ่งหาบลูทูธใหม่ นี่ก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งที่ผม Connect นะครับ อีกเครื่องหนึ่งที่ผม Connect มันก็จะ Connecting เสร็จเรียบร้อย พอ Connecting เดี๋ยวเราก็สามารถตั้งค่าต่างๆได้นะครับ ตั้งค่าต่างๆของเครื่องได้ทุกอย่าง ซึ่งใช้เครื่องต่อเครื่องนะครับ นี่คือ 1 iPhone ไม่ต้อง disconnect เปลี่ยนเครื่องได้เลย ไปละครับ ขอบคุณครับ